เราจะต้องเช็คจำนวนนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ผมเปิดบ้านไว้บริการคนอกหักที่อาการสุดหนัก ให้มาพักรักษาใจ จะเป็นเรือรังหรือยังพึ่งโดนก็ได้เชิญเข้ามา อาศัยผมเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจถามใครๆก็รู้ดี ด้านบริการผมรับประกันเต็มที่ อกหักมาหลายปีเลยรู้วิธีรักษา น้ำใบบัวบกเตรียมไว้แก่ใจฟกช้ำมีเหล็กคอยดามพร้อมผ้าซับน้ำตา มียาแก้ปวดให้กินให้นวดให้ทาพร้อมให้คำปรึกษา แก้ปัญหา ครบครัน ประกาศไปถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมา แล้วก็อย่ามัวรอให้เนิ่นนาน รีบมารักษาผมรอเยียวยาทุกท่านก่อนจะสายเกินการเชิญแวะมาบ้านพัก ใจ ประกาศไปถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมา แล้วก็อย่ามัวรอให้เนิ่นนาน รีบมารักษาผมรอเยียวยา ทุกท่านก่อนจะสายเกินการเชิญแวะมาบ้านพัก ใจ
ก็สมควรอยู่บ้านพักใจแล้วน่ารักมากนะคะเอายิ้มทางนู้นเลยนู่นยิ้ม
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
เยอะๆ
ชุดนี้นะครับเป็นชุดไทยประยุกต์นะครับมีใส่หัวด้วย นี่ถ้าใส่ปีกเป็นมโนราเลยนะครับเนี่ย สวยครับมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีชมพู
สีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็ขอให้รักกัน
คนไทยด้วยกันครับ
สามัคคีกันไว้นะคะ
เอาละครับ ขอเรียนเชิญคุณครูมัจจุรีร่มพานะครับ
นักเรียน
ขึ้นมอบของที่ระลึกแก่นักแสดงชุดนี้ด้วยนะครับ
รับรางวัลได้แล้วค่ะ รู้สึกจะลุกไม่ขึ้นแล้วนะคะ
มาครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนั่งอยู่ข้างหลังเลยจับท่านมาแซงคิวไว้ก่อนนะครับเป็นคุณครูอาวุโส
มีของรางวัลจะมอบให้ก็เชิญได้เลยนะคะ มีของรางวัลจะมอบให้นะคะของขวัญหรือจะเป็นธนบัตรก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ ค่ะก็คุณครูมยุรีก็เป็นคุณครูอาวุโส ถือว่าเป็น ผู้ริเริ่มร่วมในการก่อตั้งโรงเรียนมาครั้งแรกนะคะกับโรงเรียนของเทพเสนานุสรณ์มา40 กว่าปีแล้วท่านก็มีอายุมากแล้วก็ยังรักในอาชีพครูท่านบอกท่านหยุดไม่ได้ หยุดเมื่อใดก็คือท่านไม่อยู่แล้วนะคะ ยัง ให้ความรู้กับนักเรียนอีกมากนะ คือครูสมัยก่อนนี่สอนได้ทุกวิชานะคะตั้งแต่ขับร้องดนตรีภาษาอังกฤษภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ท่านสอนได้หมดเลยค่ะนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะคุณครูมยุรีล่มพานะคะ